ข้าจะตามเจ้าไป แม้เจ้าจะไม่เต็มใจก็ตาม สองครั้งนั้นเจ้าอาจไม่จำ แต่ว่าข้านั้นยังไม่ลืม กลับบ่อไปซะ สวัสดีครับ วันนี้จะพาน้องเตี๋ยวเซียนมาไต่แรง ว่าแต่มากันก้า เกมนี้นายจะรับบทเป็น offlane จริงเหรอ เห็นหรือเปล่า ข้างล่างพิมพ์ว่าจบ จบหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกันในเกม จะเอาปูหรือแก๊ก มา เราช่วย ที่แท้ก็หลอกคู่ต่อสู้ ทำเป็นตีปูแล้วก็ดึง เคลียร์คลิปเสร็จแล้วไปเติมเลนแวนดีกว่า สวยแวนสวย แวนน่ะสวย แต่คนที่สวยคือเรา ทำกับสุภาพสตรีแบบนี้ได้ไง ดึงมาแก๊ก ลมล้วนๆ งั้นกลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่า แอบอยู่ในป่าเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเข้าใจว่ามีแค่สองคน เซอร์ไพรส์คิดไม่ถึงใช่ไหมว่ายังมีใครอีกคน กลับบอกกับคลิกซี่ซะดีๆ จะหนีไปไหน รอดไปได้ มาแล้ว ไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่มาถึงสอง ถึงพุ่มหญ้าจะไม่ไหว ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะจ๊ะ ได้คลิกซี่อีกแล้ว สี่หนึ่ง คงคิดว่าลุมใช่ไหม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ เขาเรียกร่วมใจปราบอาธรรม สถานการณ์ไม่ค่อยดี มันมาอีกแล้ว เต็มหัวเลย สองครั้งแล้วนะคิกแนก คลิกซี่ก็มา ถอยก่อนดีกว่า เล่นไปเล่นมา รู้สึกว่าป้อมเราจะเหลือน้อยลงไปทุกที โดนสามทางจนได้ ตอนนี้ต้องพูดว่าป้อมน้อยกันง่ายแล้วสินะ ยังดีที่ได้คลิกซี่ปลอบใจ นั่นคลิกแนกนี่นะ มีปัญหาแมลงกวนใจหรือเพื่อน จะไปไหน ปกติจะกระโดดเข้าใส่ไม่ใช่เหรอ ถามแล้วไม่ตอบ ข้าจะตามเจ้าไป แม้เจ้าจะไม่เต็มใจก็ตาม สองครั้งนั้นเจ้าอาจไม่จำ แต่ว่าข้านั้นยังไม่ลืม กลับบ่อไปซะ ตีเข้าไปใกล้ตุยแล้วจะช่วย มีคนมา วางอันติแล้วก็กดแข็งสิครับ เอ้า โดนจับ มาเยอะขนาดนี้ไปดีกว่า แวน มีอะไรไหม อยู่ในพุ่มหญ้า เอาหน้าไปเช็คสิ
สือเล่มโปรดของข้า
มันมาอีกแล้ว บินมาอย่างไว จะไปหม่งใครไม่ทราบ เลือดน้อยคงต้องถอยตั้งหลัก เยี่ยมมากแวน เห็นนะจ๊ะ แอบไม่ดี หรือว่ามีหลายขา ดึงมาแก๊กไม่ได้อะไรมาเลย อืม อเลสเตอร์ แช่ แล้ววางอันติ เยี่ยม และแล้วดาวก็เป็นของเรา